สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันตอนแลงพี่น้อง 3 โมง 4 โมงใกล้สิค่ำแล้ว <laughs> ออกมาลองผาใหม่พี่น้อง หาเลาะยิงกบครับนี่ ครั้งแรกครั้งแรก หลังจากไปซ้อมมาแล้ว ไปครับพี่น้องไปไล่ไปนี่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันสิมีตัวบ่ ผาใหม่สิเป็นจั่งใด โอ้ โอ้ สองตัวแล้ว สองตัว สองตัว โอ้ มีหอดฮังมิ่มพี่น้องเอ้ย มิ่มครับ มิ่ม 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 โอ้ย มิ่มน้อย โอ้ยยะ มีด่างอยู่ตัวละ มิ่มน้อย มิ่มน้อย กบโดดสองตัวเลยพี่น้อง โดดลงนี่นะ ไป นั่งดักมันเลยบัด ฮะ พี่น้องบัด โดดจ้องแจ้งลงนี่ละสองตัวมัน แต่ว่าเหลียวเบิ่งคือยังติดตัวบ่ใหญ่ปานใด จากหน่วยเก่าเด้พี่น้องเอ้ย ได้ไปจักตัวแล้วเนาะ สามตัวแล้ว จากหน่วย ยังมีอีกอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ผาใหม่จะเป็นได เปิดงานครั้งแรกเลยครับ โดดลงสองตัวลงมา สิโผล่หรือบ่โผล่ โผล่แล้วพี่น้อง โผล่ก็ไกลเลยครับนี่ อู้ เห็นคนซะเนาะ หันหน้าให้เลยครับ โอ้ โอ้ยลิงโดนพดไปหน่อย โอ้ย ยันเขาเห็นปะไหนเขายังแต่เห็นอยู่เนาะ โอ้ย เสียสิติงชิงได้หันใจว่าได้ตรงนี้มัน โอ้ย ขึ้นอีกพอเนาะป่าได้เนาะ โอ้กะไก โอ้เห็นคนนะพี่น้องเลย โอ้ซาหน่อยหนึ่ง ยันลงจนเลย เอาไหมครับเอาไหม ไปโพกบาดพี่น้องเฮ้ย โดนบ่หรอ เสียงดังคือถือเด้ โอ้ย ถืออยู่นะ <laughs> ลงแล้วไปขึ้นอีกเนาะพี่น้องเอา ของมาบัด อย่าว่าหลุดเด้อ ถืออยู่เด้อพี่น้อง โอ้นั่นๆโอ้โห ถือท่าเด้ อย่าว่าหลุดนะ โอ้ โอ้บักเอฟเลยตัวนี้ไหม โอ้ยโอ้หมานแล้วพี่น้องเอ้ย พากระบอกไหม โอ้ บักเขือบครับ โอ้เอาไปใส่ถุงกระเที่ยวเลยครับ โอ้บ่มันตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เปิดแรกแหกมัน ได้อมแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ย่อๆแต้มงามๆครับ โอ้ แผลบ่สวยปานใดพี่น้อง ลบจังหน่อยก่อน โอ้ได้ปนแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปลดก่อน <laughs> ขึ้นแล้วลงเนาะเห็นคน วันนี้ จะได้ไปโผล่ขึ้นอีกไกลกว่าหม่องเก่าอีกหน่อยนึง ฮะ หนึ่งแต้มครับ เปิดตา ครั้งแรก ของผากระบอกไม้พี่น้อง ฮะใส่ยามก่อน ถุงกระเทียวอยู่ใส่ละบัด <laughs> ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่เลยพี่น้อง เอาอยู่ใส่นอกบัด โอ้ย ตั้งไว้ เนี่ย ฮะ หนึ่งแต้มพี่น้อง เฮ้ย ไป เข้าหมายตัวพี่น้องมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่ เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง มาพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ มันเหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่ บ่รู้ว่ามันขึ้นบ่ได้มันไปลอยขึ้นทางไหนหรือบ่ โอ้ยที่แรกขึ้นอยู่นี่เนาะ <laughs> บัดนี้เห็นคนมันเป็นจังได๋ มุดลงไป เข้าเดียวขึ้นหันอีกคนไหม สิมุดจากนี้ลอยไปขึ้นหันเลยเหรอลุง แต่ว่าอีกตัวนึงนี่สิโผล่บ่เนาะ โอ้มาจากนี้ได้ทุกเทียเลยพี่น้อง จากนี้ มายามใดเป็นตัวทุกเทียสิได้ ไปแล้วเป็นตัวไม่อีกไม่อยู่อีกที่เดียวบัง ว่ามันขึ้นแล้ว ที่เราลูกตัวลงสองตัวครับ โอ้ใส่แล้วเนาะ หลุดมั้งครับพี่น้อง บ่เห็นโผล่เลยพี่น้อง ก็รู้ว่าไปขึ้นทางไหนอยู่ นั่งโดนแล้วพี่น้อง เอ๊ะมันสองตัวครับเดี๋ยวมันไปโผล่ใส่วะ ฝากไว้ก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวมือรุ่นจะสิมัดเป่ามันใหม่พี่น้อง ไปสางอื่นครับ ไป นั่งตั้งโดนแล้วเนาะ ง่ายสางพี่น้องง่ายสาง ไปพี่น้อง มาเบิ่งสางหน่อยนี่ครับ มีกบบ่ เป็นเปลี่ยนจังเลย โอ้โห โดดแล้วพี่น้องบาด ตัวบักใหญ่ได้เด้นี่ โดดแล้วโดดแล้ว เดี๋ยวยังรอเบิ่งอยู่ครับ โอ้โหโห ตัวนี้นั่งใส่ระบาด เปลี่ยนแสง ขึ้นต้นใด ต้นไม้ขึ้นต้นใดระบาด เอามีตัวเดียวติ โดดตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นต้นม่วงไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นครับโดดอยู่แก่พุ่นครับพี่น้อง ไปขึ้นต้นไม้เลย มาพี่น้องบัด พอกันถึงต้นม่วงครับ <laughs> ขึ้นสูงเรื่องนั้นนี่ โดดลงแก่นั่นเลยพี่น้องแก่นั่นนะ แต่ว่าจะสิขึ้นหม้องใด ถ้าขึ้นทั้งพี่ก็บ่เห็นหรอกเด้อนี่ ทางนี้ก็บังหน่อยนึง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเขาสิโผล่ใส่ ได้แต้มหนึ่งละ <laughs> ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว บ่ถนัดเนาะ โอ้งามให้น้องเด่น บ่ถือติ บ้า โดนอยู่นะถืออยู่พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เป็นตะหลุดแท้ล่ะ โอ้ยอย่าว่าหลุดเด้อ ของใหม่เนาะ โอ้ย่านหลุดเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้เชือกกระได เอาของกล้องไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วบัด แม่ของท่าใดแล้วบัด แม่ม โอ้ย ลงทางไหนครับพี่น้อง โอ้อย่าหลุดนะ ปีดทองขาวเป็นเด่นอยู่พี่น้อง ลูกดอกคล้องจังไหนเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ยติดไม้ไผ่พร้อมมันโอ้ยหลุดแล้ววะพี่น้อง โอ้ยหลุดอีหลี โอ้ย โอ้ย แล้วใครลงเอาเนาะ อย่างควบมักง่ายนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะว่าของเอียงเนี่ยเนาะ เนาะ จะของท่าใดเนาะพี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำครับ ลงเอาซะกันแล้วเนาะโอ้ย ติดงาใหม่แต่แล้ว โอ้ย ตะนายจัดเนาะ โอ้ยมักง่ายโพด บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ถือว่าถือว่าได้ นั่นแล้ว แต่คนมาดึงหลุดเอง ตะนายสับนะพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้ก็ถือว่า เข้าเป้าอยู่ครับ ขากระบอกไม่ นี่สองเทียได้ สองแต้มอยู่พี่น้อง แต้มหนึ่งได้แต้มหนึ่งบ่ได้แต้มหนึ่งหลุดพี่น้องเอ้ย คันลงเอาก็สิได้อยู่ดอก คนมักง่ายโพด โอ้ย โอ้ ได้แต้มเดียวโคโลพี่น้องเอ้ยแต้มนี้หลุดซ้ำ อยู่ถุงกระเที่ยวอยู่รถพุ่นครับ มือรุ่นเขายังไม่ยิงกันนะ ไปพอกันข้างล่างพี่น้อง โอ้ย ลงมาเอาซะก็แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ติดไม้ไผ่นี่ครับ โอ้ย พุ้นครับ นั่งพุ้นมัน ฮะ สิหมานแต้มเดียวเลยพี่น้อง ไป ก็ถือว่าส่งสิหมานอยู่พี่น้องนี่ หมานอยู่ดอกไอ้ผากระบอกไม้นี่ครับ ยิงสองเทื่อได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลุดพี่น้อง พุ้นครับ กบอยู่รถซาเล้งครับ สิหมานเท่านี้แหละเดี๋ยวเบิ่ง คันคนบ่มักง่ายก็สิได้อยู่ครับ ตัวมันหั้น <laughs> โอ้ย ลงมาเอาซะก็แล้วเนาะ เอาครับพี่น้อง ถือว่าผ่านครับนี่ ผากระบอกไม้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเข้าบ้านพี่น้อง